เขาทำผิดอะไรคะ
มันแอบไปตีแบด
ตีแบต
เออ
โอ้ ท่านผอคะก็แค่ตีแบตมันจะอะไรนักหนาคะ
ครูไม่ไหวกับพวกเธอแล้วจริงๆ ทำไมถึงเป็นเด็กแบบนี้
แต่ว่าผอครับ
ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องเถียง
คือ
ทำไมไม่ต้องคืออะไรทั้งนั้นอ่ะเอาอย่างนี้ครูจะเรียกผู้ปกครองของพวกเธอทั้งสองคน
เออเออผอครับผมขอร้องละอย่าเรียกพ่อแม่ผมมาเลยนะครับผมสัญญาว่าผมมันจะไม่ทำอีกแล้วอะผอผมขอร้องละผอ
นะครับ ผออย่าอย่าเรียกนะครับอย่าเรียกนะครับพ่อแม่ผมเอาตายแน่นอนครับ
ผอครับ
เอาละ ไม่เรียกก็ไม่เรียก
เฮ้ยเฮ้ยดีใจ
ขอบคุณครับผอ
โอ้ยโล่งไปที
แต่ครูจะพักการเรียนพวกเธอทั้งสองคน
หาการเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อ่ะครูเพ็ญศรีมาก็ดีแล้วอบรมเด็กยังไงเนี่ย
เรื่องอะไรคะ
ก็ไอ้สองตัวนี้สินักเรียนห้องครูเพ็ญศรีเนี่ย มันใช้ได้ที่ไหนอ่ะ
เขาทำผิดอะไรคะ
มันแอบไปตีแบด
ตีแบต
เออ
โอ้ ท่านผอคะก็แค่ตีแบตมันจะอะไรนักหนาคะ
ต้องพักการเรียน
ตีแบตถึงกับพักการเรียนผอเป็นบ้าอะไรบ้างคะเนี่ยเด็กออกกำลังกายผอคะเอาสมองส่วนไหนคิดคะเนี่ยฮะ
ก็ถ้ามันตีแบตเฉยๆผมก็ไม่มีโมโหแล้วก็ไม่โกรธมาขนาดนี้หรอก
ทำไมมันตีพิเศษแล้วมันตีลังกาลงมาแล้วก็ตีสู้กันเหรอคะหรือยังไง
มันตีขนาดนี้พอไหม เนี่ยมันตีแบตผมซะเละเลยเนี่ย แล้วผมจะกลับบ้านยังไงเอ้า
อ๋อ นึกว่าแบตอะไร
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
จะไปสอนต่อค่ะ
ครูเป็นครูประจำชั้นเขาใช่ไหมจ่ายมาหมื่นหนึ่ง
เก้า เจแปน
ครับครู
ไม่ต้องกลัว ครูคือครู
ขอบคุณครับครูที่ช่วยพวกผม
พักการเรียนสักสองอาทิตย์ก็ได้ค่ะเผื่อเขาจะปรับนิสัย
อ้าว
ครู
แบตมันตีได้ยังไงมันอยู่ในรถยนต์ออกมาปุ๊บถ้าแบตพังรถมันจะเคลื่อนได้ยังไงใช่ไหมท่านผองงมากเลยมันเอามาตีได้ยังไงตีสองคนลุมตีอะงง
ครู ครูเป็นสี
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า